โอสวีดาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อครับผมตอนนี้เวลา 10 โมงเช้านะครับผมบูมน้อยก็กำลังจะออกไปตลาดนะครับผมโอ้ยจะมันตื่นสวยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขอตื่นสวยสวยอีหลีพี่น้องเอ้ยนอนตั้งแต่3 ทุ่มนะครับผมนอนกินบ้านกินเมืองเขาอีหลีพี่น้องเอ้ยนอนกินบ้านกินเมืองคักเนี่ยเด้ นอน10 กว่าชั่วโมงพี่น้องเอ้ยกำลังสอกไปตลาดนะครับไปหาซื้อของก่อนนะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ขอตื่นสวยเพราะมันตลาดผักก็จะปิดนี้ขอเบิดละตีปันนี่ <laughs> เราก็จะไปซื้อผักก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันที่ตลาดนะครับผม ตอนนี้กำลังขับรถเด้อพี่น้องเด้อขับรถอยู่จ้า พี่น้องได้อะไรกินข้าวเนาะครับผมได้ยังกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงเนาะครับผม ถามไว้นะนะบัดห้าคลิปนี้ลงเที่ยงสิไหมพี่น้อง <laughs> บูมน้อยก็ไปตลาดเองนะครับมาเลือกของเองนะพี่น้องเด้อ มาเลือกของเองนะครับ แล้วก็จะกินกาแฟทุกเช้าเลยพี่น้อง กาแฟนี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่กินข้าวก็ได้เด้พี่น้องว่าถ้าข่อยได้กินกาแฟนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บูมน้อยด้วยนะจ๊ะ โอ้ยอากาศก็ดีดีพี่น้องเป็นตาได้ขายย่ำดีเด้อมันนี่พี่น้องเอ้ย อากาศดีเป็นตาได้ขายยำดีอยู่นะวันนี้ คิดว่านะ <laughs> ขายดีบ่ดีเขาก็ขายให้เก้าหันละพี่น้องเอ้ย ขายดีไม่ดีเราก็ต้องขายเหมือนเดิมนะครับเราต้องทำมาหากินพี่น้อง หาเงินก็หายากยากพี่น้องไอ้จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ตอนนี้บ่าวเบียร์ก็ไปขายไก่ทอดที่สกลนครนะพี่น้อง ไอเบียร์เราเป็นตะได้ขายดีอยู่ดิ บ่าวเบียร์เพิ่นก็เป็นตะได้ขายดีอยู่เด้พี่น้อง ถึงแล้วจ้าพี่น้องกินอีหยังบ่พี่น้องกาแฟบ่พี่น้องกาแฟบ่เดี๋ยวบูมซื้อให้ครับผม เนี่ย บูมใจดีเพิ่นแล้ว อ๋อยหนวดก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยจะมันเถ่าโหดโพบ่กวนก็บ่ได้เด้ กาแฟพี่เหมือนเดิมกุ้ง น้องกุ้งเนี่ยจะเป็นคนชงกาแฟให้บูมตลอดเลยพี่น้อง น้องกุ้งนะครับผม ชงกาแฟให้กินตลอดนะครับผม
เป็น130 บาทค่ะ
จ้า
แล้วก็250นะคะ ลูกค้ามีโปรการ
เอ้ารับไปเจ้าบาทนั่น
150
คือว่า250
บ้าลูกละ150
เตี๋ย <laughs> บูการ์ดจ้ะ
เลยค่ะ
065539 8
แค่ในรถตกใจ
โอเคเรียบร้อย กาแฟกินดูด้วยพี่น้องเช้าเที่ยงเย็นนะครับผมเขาว่ากินก็ได้ว่าแต่จะกินกาแฟไปนะ
20 บาทค่ะ
ข้าวไม่กินก็ได้อันนี้ น้องกุ้งอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำร้านยำเลยนะนี่ บอกตางามงามเลยมันนี่เพื่อนนะ สวยไปซาน บอกตาแบบสวยเลย เข้าไปดูช่องพี่หรือยังกุ้ง อย่าลืมเข้าไปดูนะ
โอ้ยหนูยังไม่ได้เข้า หนูเล่นแต่TikTok
อ๋อเล่นแต่ TikTok พี่ก็อยากเล่นอยู่ใน TikTok พี่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงแหม
อุ้ย
มวนปะ
มวนอยู่เด้
เดี๋ยว
ผู้ชายหลายหลายเด้
คนโอ้หลาย
ผู้ชายหลายวะ
หลาย
ยอด
อ๋อ
ติดตามหนูนะ50,000
ยอดผู้ติดตามกุ้งไงเอาตี
ต้องหนาปู
เดี๋ยวได้พี่สิเขาไปบ้างเดี๋ยวเพื่อนนั่นเขาไปเบิ้ง TikTok ย้อนยังนี่เขาไปเล่นย้อนผู้ชายมันบอก เอ้ยมีแผนลายด้วยนี่ เข้าไปดู TikTok ย้อน
เขาเรียกว่าหากำลังใจในการทำงาน
อ๋อกำลังจะอยู่บ้านพ่อมันบอก
อ๋อ
<laughs> พนักงานอเมซอนมันเล่น TikTok ดีๆเลย เล่นย้อนนั่นเล่นย้อนผู้ชายหลายคนมา
มีทุกแบบทุกสไตล์จะเอาแบบไหน
คนสวยๆกับมีอันบอกกุ้ง
แมน
อ๋อ สิลองเข้าเล่นอยู่พี่น้องบ่เคยเล่น
เอา
TikTok จักเทื่อ เห็นแต่เขาเจ้าเล่นเนาะเขาเจ้าว่ามันได้เงินแม่นบ่
ใช่ไลฟ์สดอ่ะมันจะมีแจกแบบตัวอีโมจินแบบพวกอันนี้มันสิมีไหเป็นเหรียญ
เอาติเดี๋ยวพี่จะถามกุ้งนอกรอบด้วยสัน
โอ้ยลูกก็ไล่อยู่แต่ลูกก็บ่เคยได้เลย
ดิ
มันต้องมีคนติดตามเยอะๆคนติดตามเยอะๆแล้วก็คนคอมเมนต์เยอะ
ใช่
อ๋อ
ๆประมาณนั้น
ใส่ซองลง
TikTok เดี๋ยวจะลองเล่นดู เผื่อมีคนติดตาม
กับฝากส่องไว้ที่ละกับฝากแบบ อันนี้ไว้ฝากช่องไปติดตามหน่อยนะคะ
โฆษณา
อ๋อบอก FC มันบอก
ฝาก
อ๋อ
เอาตามมาจาก YouTube นะคะ
โอ้ยพูดแนะนำเด้อเหรอนะ
อ๋อ เอาดีได้ล่ะ YouTube
TikTok อาจจะเยอะกว่าใน YouTube ก็ได้นะ
อ๋อ มันเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ได้เงินมันบอก
อาจจะดังเรื่อง TikTok ก็ได้เนี่ย
บ่ได้เห็นแก่เงินเนี่ยมันหามันได้
มันเชื่อมกับ YouTube ได้ มันเชื่อมกับ
เอาเหรอ
IG ได้ด้วย
เอาตีมันสามารถลิงก์หากันได้มันบ่
ใช่
แล้วก็แปะลิงก์ของเราไว้
แล้วก็แปะลิงก์ YouTube ไว้บน TikTok ได้
อ๋อ เฮ้ยดีวะ
คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ
พนักงานอเมซอนให้พอเล่น TikTok พี่น้อง
ชาเขียวเย็นนะคะ
จะดีไหมเนี่ย <laughs> สิดีบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ของเราจะเป็น4รายการนะคะ
อเมซอนอำเภอเลิงนกทาพี่น้องเป็นร้านกาแฟที่บูมมากินประจำนะครับผม แอร์เขาเจ้าก็เย็นเย็นเด้ บ่ได้สนใจเลยว่าหนาวว่าร้อนเปิดอย่างเดียว <laughs> บ่ได้สนใจเลยว่าร้อนว่าหนาวก็จะเปิดแอร์แบบเย็นตลอดนะครับผมสาขานี่ ดีดีพี่น้องโอ้หนวดขึ้นพี่น้อง จะมันข่อยบ่สวงคัก นอนเกินก็ยากพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้
เงินทอน255ค่ะ
นอนเกินก็บ่ได้เด้พี่น้อง นอนเกินก็ปวดหัวเด้
คิวที่48แล้วค่ะ
20 บาท
นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับกุ้ง กันนะชั้นใหม่ <laughs> เคยบอกพนักงานไหมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะครับกันนะชั้นใหม่ ดีดีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกาแฟ2แก้ว ลาเต้กับ black coffee อันนี้ลาเต้อันนี้ของแม่บ้านนะครับผม black coffee ของคอยเองนะพี่น้องเด้อ แต่นี้เราก็จะไปตลาดกันนะพี่น้องไปรุ่นซอยข่อยนะพี่น้องว่าตลาดผักเขาเจ้าสิเปิดบ่นะครับผมจะข่อยสิได้ผักบ่ได้ผักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดกับบ่ทันพี่น้องเอ้ยตลาดเขาเจ้าเก็บแล้วแม่ ตลาดผักเก็บแล้วแม่พี่น้องเอ้ย ก็จะแม่นอันนั้นซะก็จะแม่นสั่งให้เจ้าของกักซะ ตื่นสวยหลายฮอดกับบ่ทันตลาดผักนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะไปเอาอีกตลาดหนึ่งนะครับแต่ว่าที่บูมมาเอานี่มันเป็นตลาดส่งไหมพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราไปเอาอีกตลาดหนึ่งเราก็จะได้ผักที่ราคาสูงกว่าเดิมนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมเพื่อลูกค้าบูมยอมจ่ายนะครับผม <laughs> ว่ามันยังได้เจ้าของตื่นสวยอ่ะนะ ดีดี นอนกินบ้านกินเมืองโพดโพ่คักเว้ย มาถึงแล้วนะครับผมมาถึงตลาด อีกตลาดหนึ่งนะครับผมตลาดเทศบาลนะครับผม มาซื้อของทะเลพร้อมพี่น้องเอ้ยมาซื้อกุ้งไปแกะนะครับผม เอาแม่ค่ะคือตั้งหน้า จะไปล่ำทางไหน อ๋อแม่ค่ะกำลังจะเกินห่านบ่แม่นห่านอันล่ำเลยพี่น้องห่านขายของทะเล แม่ค่ะน้องพลอยไม่อยู่แล้วเนี่ย
ต้องไปอาบน้ำค่ะ
อ๋อ เอากุ้งเหมือนเดิมเนี่ย วันนี้ก็คือ งานกฐินหลายพี่น้องครับการซื้อของเราก็ต้อง drop ลงเพราะว่า เขาจะไปกินอยู่งานกฐินไหมพี่น้อง ตลาดก็บ่ค่อยได้ขายปานใดก็คือแบบว่า ยอดขายมันก็ไม่ได้ work หวือหวาเหมือนเดิมนะพี่น้องครับผม งานกฐินแล้วก็ประกอบด้วยกลางเดือนครับผมกลางเดือนนะครับ เงินเขาเจ้าบ่ได้ออกมั้งพี่น้องเขาเจ้าเก็บไปซื้อเลขนำ ฮะ
สั่งแล้ว
จ้าบูมน้อยร้อยเอ็ดจ้ะ
สอง
ไปบูมน้อยร้อยเอ็ดเด้อคนติดตาม1,000 กว่าแล้ว1,600แล้ว
บูมยังอ่ะ
แล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว บูมน้อยร้อยเอ็ด
คุณมาร้อย
บูมน้อยร้อยเอ็ด
บูมน้อยร้อยเอ็ด
ฝากซ่องเนี่ย
ฝากเดี๋ยวติด
แม่ค้าก็กดให้เนี่ยบ่
กดเอาเดี๋ยวติดเขา
แม่นถามมาซื้อเด้อ
พ่อแม่นเขาว่าให้เป็นเกียรติเฮ็ดแม่
กดติดตามให้แม่มันเดี๋ยวบูมให้ไหนก็ได้
เอา 3 โล
เบิ่ง
3 โล
รอให้แม่ รอให้อีแม่ย่อมมันกดอันนี้ก่อนกดติดตามให้บูมก่อนเห็นบ่ค่อยมากกว่าก็ได้เดี๋ยวได้1 sub พุ่นแล้ว
แล้ว
มาแล้วก็ได้1 sub เลยนะพี่น้อง YouTube ไปใส่แม่ บูมน้อยร้อยเอ็ดช่องแล้วบ่แม่นซ่องเด้ บ่แม่นซ่องเด้พี่ช่อง ช่อจางเด้บ่เป็นโซ่สู เอาแม่โทรศัพท์แม่ไม่มีเน็ต
เอาคือสิบ่มี
เปิดเน็ตไปนี่ เห็นบ่
เนี่ยใส่ไรเดียดคือสิบ่มีดอก ขึ้นก่อน
บูมน้อยร้อยเอ็ดเดี๋ยวได้พี่น้อง บูมน้อยร้อยเอ็ด
กดเข้าแล้วก็กดติดตามกด
กดติดตามนะพี่น้องเห็นบ่ มื้อนี้มาหล่อให้แม่ค้าอันขายของทะเลอันเพิ่นกดติดตามให้ข่อยได้นี่
เยี่ยมมากเลย
แม่ยอมแม่ยอมคนสวยนะครับแม่ยอมกดติดตามแล้วนะพี่น้องเห็นบ่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อม <laughs> กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง วันนี้ขายผัดไทยไหมวันนี้ อ๋อแม่ค้าผัดไทยเด้อพี่น้องไปซื้อยำมาแม่เด้อ
แม่ค้าผัดไทยวันละ4 โลกุ้ง
แม่ค้าผัดไทยเพิ่นขายดีๆขายอยู่ไสครับผม สามแยก
สามแยกตรงข้ามเซเว่นใหม่
ตรงข้ามเซเว่นใหม่เด้อพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บอีหลีข่อยนี่ละบูมน้อยก็เป็นลูกค้าประจำผัดไทยเด้อพี่น้อง
บูมก็อร่อยมาก
จ้ะ ยำบูมก็อร่อยเด้อพี่น้องเบ้ยว่ะ
แซ่บมาก
ช่วงนี้มันยอดตกพี่อยู่ตลาดแลงนะยอดตก บ่เวิร์กปานใดในช่วงนี้
ยอดจะกินหลาย
ยอดกฐินหลายก็จะไปกินของฟรีบุญแล้ว เลือกกุ้งก่อน อันนี้นะครับ เลือกกุ้งก่อนนะพี่น้องเลือกกุ้งแป๊บ กุ้งนี่เราก็ต้องเอาตัวให้ใสได้ไหมตัวให้ใสแข็งๆจังหน่อยครับผมเปลือกแข็งๆนะครับผม เอาตัวใหญ่ไปได้พี่น้องขาดทุน เดี๋ยวเลือกกุ้งแป๊บด้วยพี่น้องเลือกกุ้งกันนะครับผม กดไปกดหนึ่งเด้อ กุ้งก้อนพี่น้องเอ้ย กุ้งร้านนี้ก็งามงามเลยพี่น้องแบบงามเลยเด้อ กุ้งเราใช้กุ้งสดเลยนะครับผม ร้านเราใช้กุ้งสดใช้ตัวประมาณ60-70 ตัวโลนะครับ ใส่ไงบ่ได้ก็บ่ได้ยังไงพี่น้องบูมขายแค่60 บาทนะครับยำกุ้งสดนะครับ กุ้งสุกก็60 บาทข้าวโพดมะม่วงฟรีขนใส่วสัน
ผมใส่ไปสั่งแซ่บ
ย่านจะบ่คัก
แซ่บหลาย
ข้าวโพดมะม่วงก็ฟรี <laughs> แม่กินข้าวไปนี่
เดี๋ยวเย็นนี้จองชุดหนึ่งเด้อ
ได้ได้ได้ครับ
จะใส่น้องพลอยไปเอา
ได้ครับผม มาแล้วก็ได้ออเดอร์หนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง ไม่ยอมร้านทะเลสั่งถุงหนึ่งนะครับผม
ทะเลสดไม่ใช่ทะเลสั่ง
เออ สั่งทะเลถุงหนึ่งนะจ๊ะ ยำทะเลนะครับผม มาแล้วก็ได้แล้วได้ถุงหนึ่ง ซอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะแม่เนาะแม่ อุดหนุนกันไป หมูไปไก่มา
เอาเหมาเลยเหมาเลยเอาเยอะๆเลย
ไม่เห็นหน้าแม่นาน
เท่าไหร่คะ
ก็มาไปซื้อยำน้ำแม่
ไม่มีเวลาเดี๋ยวออกไปเลยไม่ต้องจ่ายดอกเดี๋ยวเอากุ้งนะ
เป็นยังไงแม่ยากบ่ช่วงนี้
ยาก ยากทั้งคนยากทั้ง
ยอดตกบ่
โอ้ยจะบอกเด้อคำนี้ไม่อยากได้ยิน
แม่นอยู่ ตกกับผมเนี่ยเดือดที่แม่
เย็นเอาตะกร้าให้แม่
ค่ะ เจจะบอกเลยเรื่องยอดตก
900พอดี
แม่ขาน้ำกันกับยอดตกน้ำแม่เนาะ
คือแต่ว่ามอเตอร์ไซค์สิมาบ่
รถพ่วงเขาก็บ่เคยออกมาเนาะงานกฐินหลายเนาะแม่เนาะ
ละมือน่ะ แม่นน่ะล่ะปัญหา
สายงานจ้ะ ก็100นะคะ
แม่ไปยังกิน
น้องควายเนี่ยว่า
นั่นล่ะคือปัญหาเลยเอาไปเฮ็ดผัดกะเพรา
น้องควายว่าให้ลงแดดได้ร้อยหนึงเนี่ย
ผัดกะเพรา
เด้ ใส่ผัดกะเพราที่ตลาดนั่นล่ะบ่ใส่ก็บ่ได้เด้อ
กินผัดไทยบ่ใส่ผัก
อันนี้ก็ไม่ค่าน้ำกันนะพี่น้องถ่ายคลิปอยู่ได้ไหม ถ่ายคลิป
บ่ได้ผักบ่ได้กระเทียมบ่ได้หยัง
ไม่ค่าน้ำกัน กุ้งเสร็จแล้วนะครับผม
บ่ได้บ่ได้ว่าหยังได้นี่
เลือกกุ้งเสร็จแล้วนะครับผมจะไปซื้อผักหอมเปรย์ได้ป่ะนี่ไปซื้อหอมเปรย์วันนี้ไม่ได้ซื้อผักเยอะพี่น้องเพราะว่าบุ๋มซื้อเป็นกระสอบไปแล้วนะครับผม ซื้อเป็นกระสอบกระสอบไปแล้วนะครับผม พี่น้อยหอมเปรย์หน่อยจ้า หอมเปรย์เอามัดนึงอะไรครับผม เรามาซื้อหอมเปรย์
มันนี่20 บาท
พริกโลกระเทียมโลอะ พริกโลกระเทียมโลครับ มาซื้อบักพริกไปปั้นน้ำจิ้มน้ำได้พี่น้องครับผม ซื้อพริกไปปั่นน้ำจิ้มแล้วก็กระเทียมนะครับผม เอาปั่นน้ำซีฟู้ดนะครับ เงินพ่อบาบุนี่ พ่อบ่พ่อก็ต้องพ่อล่ะถือเงินมาบรุว่าสิพ่อวะนะพี่น้อง กินข้าวเราเบ้อ ให้อะไรกินเช้า ต้มจับชาย อร่อยมาก ตลาดนี่ตลาดใหญ่ได้พี่น้องตลาดเทศบาลนะครับผม ควรนะพี่น้อง ตลาดเลิงนกทาจะมี2ตลาดนะครับตลาดเลิงเก่าแล้วก็ตลาดเลิงใหม่นะครับบูมขายยำอยู่ที่ตลาดสดเลิงเก่านะครับตรงข้ามโรงพยาบาลแต่อันนี้บูมมาซื้อของอยู่ที่ตลาดสดเลิงใหม่นะครับผมนี่2เลิงพี่น้องอำเภอเลิงนกทาเป็นอำเภอที่ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลีพี่น้องตลาดก็มี2ตลาด ใหญ่อีหลีครับผมเนี่ยมื้อแรกนี่เต็มเบิดได้พี่น้อง เนี่ยมื้อแรกเต็มเบิด ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ครับผม ไม่ได้กลับป่ะแม่
นั่งไม่อยากตายไปเขา
แอบถ่ายได้นี่แล้วอายกล้องกับเราลงคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> แม่ค้าขายผักแล้วจะมาอายกล้องเลยพี่น้อยคนสวยนะครับแม่ค้าใจดีเด้พี่น้อง แล้วใจดีเด้พี่น้อยนะ
มื้ออื่นเอาอีบ่ม่วงอ่ะข้าวโพด
ข้าวโพดเอาเยอะ บางม่วงเหลืออยู่170เบอร์80 80เรียบร้อยได้พริกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใจครับ กำลังจะกลับแล้วพี่น้องเห็นบ่ได้เรียบร้อยแล้วครับผมพริกกระเทียม หอมเปรย์พี่น้องครับผมแล้วเราก็จะจอระลีกลับบ้านนะครับไปเตรียมของต่อนะครับพี่น้องครับ ครับ <laughs> ถ่ายคลิป เขาเจ้าแซวข่อย เขาเจ้าว่าข่อยไลฟ์สดไหม
เข้าใจว่าขันเขาเที่ยวมันบ่ทันหยัง แต่ว่ามันบ่คือจะเฮา
กำลังจะกลับแล้วพี่น้อง แล้วล่ะแม่กุ้งล่ะ
ค่ะพี่
แล้วพี่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวมาใหม่จ้า จ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละความสุขของบูมก็คือการมาตลาดมาคุยเมาท์มอยกับแม่ค้าเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยคนมักเว้าเนาะจังไหนมันก็เว้า ข่อยเป็นคนมักเว้าได้พี่น้องความสุขของบูมก็คือได้มาคุยกับแม่ค้านี่แหละไม่มีอะไรปรึกษาหารือกันเนาะพี่น้องเนาะพ่อค้าแม่ค้าเราปรึกษาหารือกันมันก็ได้ประโยชน์ได้พี่น้องครับเพราะว่า อัน ขายดีบ่ดียังสินะเผื่อมีอะไรแนะนำกันนั่นสิแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็ให้คำแนะนำ อันกันดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าเราขายของเหมือนกันไหมพี่น้อง นะครับบูมมาตลาดนี้ก็จะได้ปรึกษากับพ่อค้าแม่ค้าด้วยในหลายๆเรื่องนู่นนี่นั่นไหมพี่น้อง นั่นแหละ นี่แหละคือชีวิตพ่อค้าแม่ค้าครับผมมันมีความสุขที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักวันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อกดแชร์กดติดตามให้บูมหน่อยเนี่ยแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับพี่น้องครับผมกดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับผมขอบพระคุณหลายครับสวัสดีครับผม